สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่ประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้า ตรงนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำทีมงานง่ายๆนะจ๊ะอีหอยหลอดนะ เอาเมื่อวานเบี้ยวไปวันหนึ่งโอ้เมื่อวานนี้งานทั้งวันเลยงานเช้าจนถึงดึกเลยนะจ๊ะวันนี้กลับมาแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเอาไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่ก็เมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะ ไปดูกันที่ดิวิชั่น1ของโซมาแพลบเฮ้โซมาเลียนะจ๊ะเมื่อคืนนะแบดบาดูเปิดบ้านแพ้โมกาดิชูไป 0-2 ต่อกันที่ฟุตบอลลีกสูงสุดของไนจีแพลบเฮ้ไนจีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนนี้ทางด้านของเอ็นยิมบ้านะก็เฉือนนาซาราวาไป 2-1 ไทยลีกของบ้านเรานะจ๊ะเกมตกค้างนะการท่าเรือก็เปิดบ้านเอาชนะลำพูนวอริเออร์ไป 2-1 จ้ะทีนี้ไปต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีกนะจ๊ะยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวนะจ๊ะนายจ๋าเมื่อคืน1คู่นะจ๊ะทางด้านของกัวเปิดบ้านเสมอไฮเดราบัดไป1-1นะจ๊ะยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวปิดท้ายกันที่ฟุตบอลลีกครับของอังกฤษนะพวกแกนะเมื่อคืนนี้ศึกสัตว์ปีกนะจ๊ะทอนมัสเปอร์กับพวกพี่พรีนะอภิมุมหามหามนั่นแหละลิเวอร์พูลนะจ๊ะผลเป็นยังไงจะดำอัดคลิปนี้ก่อนที่จะเตะไปดูผลที่หน้าจอนะจ๊ะอันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะทีนี้ไปดูข่าวคราววงการลูกหนังโลกกันบ้างนะพวกแกนะไปดูกันที่มูลค่าค่าตัวของผู้เล่นยุคปัจจุบันกันหน่อยแล้วกันในวงการฟุตบอลนะจ๊ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะเราก็มียุคของคริสเตียโนโรนัลโดเลโอเนลเมสซี่นะเนย์มาร์จูเนียร์ไล่มาเรื่อยยุคปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นยุคใหม่แล้วนะเป็นโลกฟุตบอลยุคโมเดิร์นไม่ว่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมนะเฮ้ยจูดเบลลิงแฮมเออร์ลิงเบลฮาลานหรือแม้แต่กระทั่งโรดิโกโกยาสวินิซิอุสจูเนียร์และคลียานเอ็มบัปเป้เนี่ยนะจ๊ะก็ถือว่าขึ้นมาครองความยิ่งใหญ่ในฟุตบอลยุคปัจจุบัน ล่าสุดเว็บไซต์อย่าง CIES Football Observatory เนี่ยนะเขาถือว่าเป็นสำนักจัดอันดับวงการฟุตบอลที่เขาเรียกเชื่อถือได้นะจ๊ะเขาวางออกมาแล้วให้จูดดิอีโก้เบลลิงแฮมเนี่ยนะกองกลางทีมชาติอังกฤษของเรอัลมาดริดนะจ๊ะเป็นนักเตะที่มีค่าตัวมากที่สุดในโลกณเวลานี้นะโดยกองกลางวัย 21 ปีถือว่าโดดเด่นมากตั้งแต่ย้ายจากดอร์ทมุนด์ไปอยู่กับเรอัลมาดริดนั่นเองนะจ๊ะโดยมูลค่าของเขาตอนนี้เนี่ยนะถูกตีไว้เป็นอันดับหนึ่งของโลกคือ 210 ล้านปอนด์นะจ๊ะอันดับ 2 ตามมาห่างนะเออร์ลิงเบลฮาลานศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์ของแมนซิตี้นะจ๊ะ 185 ล้านปอนด์อันดับ 3 เป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะจ๊ะรองบัลลงดอร์ปีล่าสุดเนี่ยของมาดริดและทีมชาติบราซิลที่ 172 ล้านปอนด์นะอันดับ 4 เด็กยะลา ลามีนยามาลนะจ๊ะของบาร์เซโลนาทีมชาติสเปน 150 ล้านปอนด์และอันดับ 5 เป็นของคลียันท่านประธานเอ็มบัปเป้นั่นเองนะจ๊ะที่ย้ายฟรีๆจากเปแอสเชมาอยู่กับมาดริดปัจจุบันเนี่ยมูลค่าของเขาอยู่ที่ 146 ล้านปอนด์นั่นเองนะนั่นคือ top 5 นักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกยุคปัจจุบันนะจ๊ะเอาไล่ให้หน่อยแล้วกันอันดับ6บูกาโยซาก้านะจากอาร์เซนอลนะจ๊ะ131 ล้านปอนด์นะ7ฟลอเรนเวียสเด็กมหัศจรรย์ของทีมชาติเยอรมันและเลเวอร์คูเซนที่126 ล้านปอนด์8โคเดอะหนาวเนพพาเมอร์นะจ๊ะเชลซีและสิงโตคำราม125 ล้านปอนด์9เป็นฟิลเดอะว่านใจกล้านะจ๊ะของแมนซิตี้และอังกฤษนะก็121 ล้านปอนด์และอันดับ10โรดริโกโกยาสนั่นเองของมาดริดและบราซิลนะที่118 ล้านปอนด์นะจ๊ะก็ถือว่าอันดับหนึ่งอย่างเบลลิงแฮมเนี่ยนะค่าตัวเนี่ยเขาบอกว่าสูงกว่าตอนที่เบลลิงแฮมย้ายมาอยู่กับมาดริดเนี่ยนะประมาณเกือบ3เท่าตัวเลยนั่นเองนะจ๊ะณปีปัจจุบัน 2025 นะจะว่าไปจริงๆเนี่ยมันน่าจะมีแทรกค่าตัวของเดียโก้เดอะโคดแบ็กดาโลอชอชิบหายก็ไปหน่อยนะน่าจะอยู่100 กว่าล้านอ่ะมาดริดรีบมาซื้อหน่อยควิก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 อ่ะไปดูกันที่อาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตกันหน่อยนะจ๊ะกุนซือคนเก่งของพวกพี่พรีพี่หมูมาหามหน่อยนะตัวแกผมแชมป์โลกการไม่หารู้เลยแชมป์โลกการรู้แชมป์โลกพรีเมียร์ลีกก็เก่งพรีเมียร์ลีกก็เก่ง สุดกับ ไม่ยิงเยอะหรือว่าเหยียบยกปี ลิเวอร์พูลนะจ๊ะล่าสุดนะเดอะฮันเนอร์ก็บอกว่าเขาเนี่ยมีความสุขดีแล้วกับขุมพลังของลิเวอร์พูลในปัจจุบันนะแต่สโมสรเองบอร์ดบริหารเองทีมงานผู้อำนวยการกีฬาเองเนี่ยนะก็ยังมองหาตัวเลือกที่เหมาะสมที่ดีที่ควรเข้าสู่ทีมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งอยู่ดีแม้ว่าตัวเขาจะ happy กับ squad ตอนนี้แล้วก็ตามเนี่ยนะจ๊ะโดยตอนนี้นะอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเนี่ยให้สัมภาษณ์ก่อนเกมคาราบาวครับเมื่อคืนเนี่ยเขาบอกไว้แบบนี้เขาบอกว่าโดยหัสเดิมแล้วนะครับพ่อจ๋าแม่จ๋าเนอร์เองนะครับรักบรรดาพ่อจ๋าแม่จ๋าแฟนคลับของเนอร์และบรรดาเดอะคอปทั้งหลายที่รักในลูกทีมของเนอร์นะครับพ่อจ๋าแม่จ๋าเนอร์บอกเลยนะครับเรื่องการเสริมทงเสริมทัพอะไรเนี่ยนะครับเป็นเรื่องแปลกสักเล็กน้อยนะครับพ่อจ๋าแม่จ๋าให้เนอร์ได้พูดสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับเนอร์บอกเลยนะครับบางครั้งเนี่ยหลายคนมองว่าเราต้องเสริมนะครับเนอร์แต่เนอร์บอกตรงนี้เราหรือเนอร์เองนะครับมีความสุขแล้วครับกับขุมกำลังลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับเนอร์บอกตรงๆนะครับเพียงแต่ว่าบอร์ดบริหารของเรานะครับหรือแม้แต่คนที่ทำงานเกี่ยวกับตลาดซื้อขายเนี่ยยังมองหาโอกาสอยู่ตลอดเลยนะครับเนอร์ในตลาดซื้อขายปัจจุบันนะครับถ้ามีโอกาสลิเวอร์พูลก็จะเสริมทีมเสมอนั่นแหละครับเนอร์อาการบาดเจ็บของผู้เล่นก็อาจจะทำให้เราเนี่ยต้องเสริมแนวรับหรือเปล่าอันนี้เนอร์ก็ไม่แน่ใจนะครับเนอร์เพราะตอนนี้โจรับจบโกเมสเจ็บอยู่นะครับแต่นั่นแหละครับเนอร์บอกเลยนะครับเนอร์มีความสุขแล้วกับทีมทีมนี้นะครับและนั่นแหละครับคือความไว้วางใจที่เนอร์เชื่อในตัวสโมสรสโมสรลิเวอร์พูลเชื่อในตัวเนอร์นะครับเนอร์พ่อจ๋าแม่จ๋า นั่นคืออาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนะก็แบะท่าไว้เล็กน้อยบอกว่ามีความสุขแล้วกับผู้เล่นยุคปัจจุบันชุดเนี้ยโอเคเจ็บมั่งอะไรมั่งกลับมาบ้างแต่ถ้าสโมสรมองว่าต้องเสริมก็ขึ้นอยู่กับสโมสรก็แล้วกันนะจ๊ะทีนี้ไปดูทีมหนึ่งที่ ก็จะใช้คำนี้ก็ดูแรงไปนิดนึงแฟนอาร์เซนอลไอ้เป็นใหญ่แฟนเองอย่าโกรธเจ๊นะเหมือนพวกขี้แพ้ชวนตีสักเล็กน้อยนะจ๊ะล่าสุดวันก่อนแพ้สาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลเนี่ยนะในคาราบาวครับครับพี่น้องครับไป 0-2 เนี่ยนะล่าสุดมิเกล อาร์เตต้าสัมภาษณ์หลังจบเกมบอกว่าลูกฟุตบอลของยี่ห้อพูม่าเนี่ยนะที่ใช้เตะในลีกคัพเนี่ยนะมันไม่ได้มาตรฐานลูกทีมของเขาเตะอะไรยังไงเนี่ยบอลข้ามคานยิงบอลยังไงข้ามคานบอลลอยโด่งเหมือนไม่ได้มาตรฐานอะไรแบบนี้นะอาร์เตต้าก็บอกว่าไม่เป็นไรมันจบไปแล้วเดี๋ยวจะคิดถึงเกมถัดไปแต่พอมีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ย EFL ทีมผู้จัดคาราบาวครับเนี่ยนะก็ยืนยันว่าไอ้บอลพูม่าลูกนี้นะมันได้มาตรฐานและมันก็ใช้เตะมาตั้งแต่ปี 2021-2022 แล้วนะทดสอบกฎแล้วส่งเรื่องให้ฟีฟ่าและผ่านมาตรฐานของฟีฟ่าด้วยนะจ๊ะและรวมไปถึงลีกใหญ่ๆในยุโรปนะลาลีกาสเปนกาโชเซราอิตาลีและการแข่งขันทั้ง3ดิวิชั่นภายใต้การทำงานของ EFL นั่นคือ Championship League 1 แล้วก็ League 2 เนี่ยนะทุกสโมสรลงเล่นด้วยฟุตบอลลูกนี้แหละไม่เห็นมีใครคอมเมนต์เรื่องนี้เลยนะเตะกันมาตอนนี้80กว่านัดแล้วเนี่ยนะไม่มีปัญหาเลยมีแค่อาร์เตต้ากับอาร์เซนอลที่พูดถึงเรื่องฟุตบอลที่ไม่ได้มาตรฐานนะจ๊ะซึ่งเจ๊ดำก็มองว่าเรื่องนี้แม่ พี่ต้าก่อนจะเตะนัดเนี้ยเชื่อว่าเขาต้องได้ซ้อมกับลูกฟุตบอลลูกนี้แล้ว และจะมาอ้างเรื่องลูกฟุตบอลเจ๊ดำว่ามันก็แปลกๆกว่านิดนึงนะแฟนอาร์เซนอลคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์บอกเจ๊ดำได้นะส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าการได้สัมภาษณ์ของอาร์เตต้าช่วงหลังเนี่ยแม่ชักออกทะเลเหมือนกันนะหลายๆเรื่องนี่ก็โทษนู่นโทษนี่ไปเรื่อยนะจ๊ะก็แค่ยอมรับมันผิดพลาดเดี๋ยวกลับไปแก้ไขนัดถัดไปก็ว่าไปนี่ไปโทษที่ลูกฟุตบอลว่าไม่ได้มาตรฐานเตะยังไงยิงยังไงก็โด่งข้ามคานไปตลอดนั่นเองนะทีนี้มันก็ต่อเนื่องมาจากอาการบาดเจ็บของบูคาโยใครไม่กล้าสตาร์บอยซาก้านั่นเองนะจ๊ะปีกทีมชาติอังกฤษเนี่ยนะเป็นตัวหลักของไอ้ปืนใหญ่แฟนบอลอาร์เซนอลมาตลอดในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาที่ได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วลุ้นแชมป์นู่นนี่นั่นเนี่ยนะแต่ตอนนี้เจ็บยาวเขาบอกว่าต้องพักเนี่ยไม่สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ก็ต้นเดือนมีนาคมเนี่ยนะเล่นเอาอีกหนึ่งตำนานจรวดทางเรียบของอาร์เซนอลอดีตดาวรุ่งตลอดกาลอย่างเซลวาลคอตเนี่ยก็ออกมายอมรับว่ากังวลเหมือนกันว่าวิธีการเล่นของไอ้ปืนใหญ่แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยนะมันจะเปลี่ยนแปลงไปและมันจะพึ่งพาไม่ได้เพราะไม่มีตัวทีเด็ดอย่างบูคาโยซาก้านะจ๊ะล่าสุดเพิ่งจะแพ้คาบ้านกับสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลไป 0-2 ในคาราบาวครับเมื่อวันก่อนนะวอลคอตบอกแบบนี้กับสกายสปอร์ตนะเขาบอกว่าคอตว่าคอตกังวลนะอาร์เซนอลเนี่ยมักจะตื่นเต้นแล้วก็มุ่งมั่นไปที่ลูกตั้งเตะลูก set play มากกว่าการจะตั้งเกมเข้าไปเล่นแบบไหลลื่นนะซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องที่เขาคุ้นเคยมาตลอดอะเพียงแต่ว่าตอนนี้คอตมองว่าอดีตทีมของคอตเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องนั้นเลยไปเน้นลูก set play ซะเยอะนะการเล่นแบบไหลลื่นการสร้างสรรค์โอกาสหายไปนะความมั่นใจเอ่ยความประหม่าเลยมันดูสับสนปนเปไปหมดนะโดยเฉพาะการขาดไปของซาก้าเนี่ยนะน่าจะเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าแนวทางการเล่นแบบนี้จำเป็นจะต้องมีผู้เล่นแบบนี้เอารอดูแล้วกันว่าอาร์เซนอลที่ไม่มีซาก้าเนี่ยมันเสียหายมากพอกับอาร์เซนอลตอนที่เสียมาตินกับกัปตันโอเดการ์ดไปช่วงต้นฤดูกาลหรือเปล่านะจ๊ะทีนี้ไปดูอีกหนึ่งสถิตินะจะดำไปเอามาจากออปต้านะจ๊ะเขาบอกว่าเป็นเจ้าที่เก็บสถิติได้เนียบได้เนียนที่สุดแล้วไม่น่าเชื่ออ่านมาแปลมาแล้วก็โต๊ะกระจายเขาบอกว่านักเตะที่สร้างโอกาสทำประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกประจำปี 2024 ที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยนะให้พวกแกทายว่าเป็นใคร เดบรอยไม่ใช่โคพาเมอร์ก็ยังไม่ใช่เฉลยเลยบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนานโฟคิงกัปตันทีมของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะเขาบอกว่าปี 2024 เนี่ยนะบรูโน่สร้างโอกาสให้กับเพื่อนเพื่อนร่วมทีมแมนยูไนเต็ดไปทั้งหมดเนี่ย99 ครั้งเยอะมากนะใน 1 ปีปฏิทินนะและถ้านับเฉพาะฤดูกาลนี้อย่างเดียวเนี่ยบรูโน่สร้างสรรค์โอกาสไปแล้ว 77 ครั้งนะจ๊ะแต่แอสซิสต์ของเขาเนี่ยนะทำไปแค่ 11 ครั้งเท่านั้นเองโอ้โหนั่นแปลว่าเกมรุกของยูไนเต็ดพวกตัวรุกข้างบนเนี่ยพึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้นะจ๊ะทีนี้เขาบอกว่าสรุป 5 อันดับนักเตะที่สร้างโอกาสมากสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอันดับ 1 เป็นบรูโน่นะ 77 ครั้งนะจ๊ะเดยันคูลูเซฟสกี้ตามมาที่ 60 ครั้งนะโคเดอร์หนาวในพาเมอร์ 59 ครั้งบูคาโยซาก้า 57 และบังโมโมซาร่ายักหน้ายักเอวอยู่ที่ 51 ครั้งนั่นเองนะจ๊ะแล้วถ้านับ 5 ลีกใหญ่ยุโรปเนี่ยนะบรูโน่แฟร์นันด์มาเป็นอันดับ 2 นะจ๊ะอันดับ 1 ก็คือราฟินปูเฮ้ ราฟินญานะจ๊ะปีกทีมชาติบราซิลของบาร์เซโลนาทำไว้ที่ 81 ครั้งนั่นเองนะโอ้โหถือว่าสถิตินี้นะใครที่ด่าทอบรูโน่ไว้หรือบอกว่าหมดแล้วอย่างนั้นอย่างนี้เขายังทำได้ดีตัวเลขเขายังดีอยู่แต่แนวรุกข้างบนเนี่ยมันจบสกอร์ไม่ได้มันสร้างสรรค์โอกาสต่อจากนั้นไปจนถึงประตูไม่ได้นั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูกันที่เรื่องราวการเซ็นสัญญาใหม่ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่า confirm สรุป Here we go อะไรกันเรียบร้อยโดยฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังเลยนะเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าปีศาจแดงน้อยของเจ๊ดำเนี่ยนะจ๊ะบรรลุข้อตกลงในสัญญาใหม่กับอามัด เดียโลเรียบร้อยนะจะเซ็นกันยาวถึงปี 2030 เลยเหลือแค่การประกาศอย่างเป็นทางราบบุรีทางการนะจ๊ะโดยอามัดนั้นในยุคของอโมริมเนี่ยฟอร์มใช้ได้นะ 6 เกมหลังสุดเนี่ยเขาทำได้ 3 ประตูรวมไปถึงประตูชัยในเกมที่เจอกับซิตี้เมื่อเดือนที่แล้วและรวมไปถึงประตูตีเสมอในศึกแดงเดือดกับบิพรีลิเวอร์พูลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนั่นเองนะเจ้าตัวย้ายจากอตาลันตามาอยู่ยูไนเต็ดปี 2020 แล้วก็ปล่อยยืมไปด้วยวัยที่ยังเป็นเด็กเนาะไปเรนเจอร์ไปซันเดอร์แลนด์เขาไปดังที่ซันเดอร์แลนด์นี่แหละในแชมเปี้ยนชิพนะจ๊ะ 42 นัดในฤดูกาล 2022-2023 เนี่ยนะยิงไป 14 ประตูแล้วก็คว้าดาวรุ่งแห่งปีของซันเดอร์แลนด์ด้วยนั่นเองนะจ๊ะเขาบอกว่าการเซ็นสัญญาจะเกิดขึ้นในวันนี้นี่แหละวันพฤหัสสีส้มแป้นนั่นเองนะจ๊ะโดยดาวเตะวัย 22 ปีจะได้รับสัญญาถึงปี 2030 ไม่มีออปชั่นขยายเพิ่มและได้ค่าเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมนะจ๊ะเพียงว่าเดี๋ยวจะนำเช็คให้นะว่าสรุปแล้วค่าเหนื่อยของอามัด เดียโลไปจบที่เลขไหนนะอ้าวยินดีกับอามัดด้วยได้อยู่กับยูไนเต็ดต่อยินดีกับยูไนเต็ดด้วยได้ผู้เล่นที่มุ่งมั่นทุ่มเทและอยากลงเล่นภายใต้สีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะสำหรับอามัด เดียโล ทีนี้ไปดูกันที่อีกหนึ่งคนที่โอ้โหปัญหาคาราคาตุงเหลือเกินมาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ด MBE นะจ๊ะอดีตศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษวัย 27 ปีนะหลังจากการมาถึงของรูเบน อโมริมเนี่ยทำให้เจ้าตัวโอกาสน้อยมากการซ้อมก็ไม่ดีภาษากายก็ไม่ได้ฟอร์มการเล่นยิ่งแย่เข้าไปใหญ่มีหนำซ้ำเนี่ยนะถูกมองว่าเป็นคนที่เป็นไวรัสตัวสุดท้ายในทีมแมนยูไนเต็ดแล้วนะจ๊ะล่าสุด Sky Sports เขารายงานออกมาว่าตอนนี้แรชชี่เองก็ยังไม่ได้ลงซ้อมกับผู้เล่นยูไนเต็ดนะแม้ว่าจะมีการฝึกซ้อมก่อนลงสนามสุดสัปดาห์นี้ในเกม FA คัพที่จะเจอกับอาร์เซนอลนะจ๊ะโดยรูเบน อโมริมแถลงว่านักเตะมีอาการป่วยนะและไม่สามารถลงซ้อมได้ตั้งแต่เกมแดงเดือดมาแล้วนั่นเองนะจ๊ะจนถึงเมื่อวานเนี่ยนะวันพุธเนี่ยนะก็มีข่าวจากแคริงตันว่าไม่มีเงาของมาคัสแรชฟอร์ดเข้ามาซ้อมนะจ๊ะแต่ว่าบางสื่อก็รายงานว่าตอนนี้แรชชี่กับเอเย่นเนี่ยนะเดินทางเจรจาทั่วยุโรปและจะเจรจาเพื่อย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดในเดือนมกราคมนี้นั่นเองนะแล้วพอมันไปต่อแบบนี้อีกข่าวนึงก็ต่อเนื่องมาเลยจาก The Athletic นะจ๊ะนี้เชื่อถือได้ฟังหูไว้หูได้เลยนะเขาบอกว่าตอนนี้นะเดเวนเมนาร์ดแรชฟอร์ดเนี่ยนะพี่ชายและเป็นเอเย่นส่วนตัวของมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยเดินทางไปถึงเมืองมิลานประเทศอิตาลีนะจ๊ะเพื่อหารือเจรจาปรึกษากับบอร์ดบริหารของ AC มิลานในการจะย้ายแรชชี่ไปมุ่งอยู่ที่เกาโชสไตรอิตาลีแบบยืมตัวในเดือนมกราคมนี้นั่นเองนะจ๊ะแต่ก็มีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะจากบุนเดสลีกายูเวนตุสจากเกาโชที่ให้ความสนใจจะยืมตัวมาคัสเดอะมุงแรชฟอร์ดเช่นเดียวกับมิลานนะจ๊ะซึ่งทางสกายอิตาเลียเนี่ยนะก็เสริมเพิ่มเติมโดยจาลูก้าเดมาซิโอเขาบอกว่าตอนนี้มิลานอยากได้แรชชี่ไปร่วมทีมแบบยืมตัวก่อนจนจบฤดูกาลนี้และมีออปชั่นซื้อขาดด้วยเองนะแต่ว่ามิลานเนี่ยติดปัญหาอย่างเดียวก็คือค่าเหนื่อยของแรชชี่ที่รับอยู่สัปดาห์ละเกิน 300,000 ปอนด์มิลานบอกกูจ่ายไม่ไหว กูจ่ายได้เต็มที่ครึ่งเดียวนะหรือไม่เกิน 200,000 เนี่ยนะซึ่งถ้าเกิดส่วนต่างยูไนเต็ดก็ต้องแบกรับอีกนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอดูนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะแรชชี่จะได้ย้ายจากยูไนเต็ดแบบยืมตัวไปที่มิลานหรือดอร์ทมุนด์หรือยูเวนตุสนะจ๊ะเพราะตอนนี้เรียกว่าแบะท่าแล้วแรชชี่ก็พร้อมย้ายยูไนเต็ดเองก็ไม่อยากใช้งานแล้วก็พร้อมปล่อยตัวเพื่อลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เคลียร์กฎยั่งยืนทางการเงินหรือว่า Financial Fair Play ของพรีเมียร์ลีกด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะขอให้โชคดีนะเดอะมุ่งนะเจ๊ว่ามาถึงสุดทางแล้วแยกย้ายกันไปอาจจะเป็นเรื่องราวดีๆก็ได้นะทีนี้ไปต่อกันที่ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะจ๊ะล่าสุดคอนเฟิร์มปลดคูเล่นโลเปเตกีกุนซือชาวสเปนออกจากตำแหน่งเรียบร้อยนะคุมทีมได้แค่ 7 เดือนนะจ๊ะและคนที่จะเข้ามาสานงานต่อก็คือแกรมพอตเตอร์อดีตเทรนเนอร์ของไบรตันและเชลซีนั่นเองนะโดยขุนค้อนคอนเฟิร์มเรื่องนี้อย่างเป็นทางการแล้วก็เตรียมจะเปิดตัวพอตเตอร์เพราะบรรลุข้อตกลงกับแกรมพอตเตอร์เรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะเพียงแต่ว่าจะเสร็จทันในค่ำคืนวันศุกร์นี้หรือเปล่านะในการที่เขาจะไปเยือนแอสตันวิลล่านั่นเองนะโดยก่อนนั้นโลเปเตกีรับงานที่เวสต์แฮมเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะจ๊ะใช้เงินไป 130 ล้านปอนด์นะแต่เล่น 20 นัดในพรีเมียร์ลีกชนะแค่ 6 เกมนะจ๊ะก่อนหน้านี้เกือบจะโดนปลดแล้วในช่วงต้นเดือนธันวาคมแต่ก็เอาตัวรอดมาได้รอดตายเหมือนควายขวิดนะแต่หลังจากชนะวูฟเนี่ยนะและพวกเขาเนี่ยก็ชนะนัดเดียวจาก 5 เกมและเกมล่าสุดที่แพ้คือแพ้ซิตี้ไป 1-4 ก็กลายเป็นโค้ชเด้งแข่งกับหมูเด้งไปเรียบร้อยสำหรับคูเล่นโลเปเตกีนะจ๊ะ ไปดูที่หนึ่งคนที่ใจกว้างเป็นมหาสมุทรเลยนั่นคือชอนไดกุนซือเสียงแหบของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะจ๊ะล่าสุดออกมายืนยันแล้วว่าเขาจะไม่เคืองโกรธไม่คิดโทษเจ้าของใหม่กลุ่มทุนฟรีกินของเอเวอร์ตันเลยนะเพราะตอนนี้เอเวอร์ตันเองเปลี่ยนเจ้าของแล้วกลุ่มทุนฟรีกินเองก็ต้องการเจรจากับผู้จัดทีมคนใหม่เพื่อเข้ามาทำหน้าที่แทนชอนไดนั่นเองนะจ๊ะโดยชอนไดยืนยันแบบนี้นะเขาบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจระดับนี้นะการวางแผนมันควรเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาอยู่แล้วแล้วก็ความมุ่งมั่นอนาคตในการทำงานเพราะนั้นนะไดเองไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้เลยมันควรจะทำแบบนี้ทุกสโมสรนั่นแหละถือว่าเป็นเรื่องปกติในวิถีทางของธุรกิจนะนอกจากวงการฟุตบอลเราต้องดูเรื่องธุรกิจด้วยเงินและผลประกอบการเนี่ยมันจ่ายไปเยอะเพราะนั้นเนี่ยไดไม่โกรธไม่เคืองไม่แปลกใจที่เขาจะคุยกับโค้ชคนใหม่เพียงแต่ว่าเราตรงนี้ยังมีหน้าที่ต้องชนะเกมในฤดูกาลนี้อยู่นะมันขึ้นอยู่กับไดแล้วลูกทีมณเวลานี้ก็ถือว่าแฟร์แมนแมนลูกผู้ชายเลยกูรู้มึงคุยกับโค้ชคนใหม่อยู่แต่ระหว่างเนี้ยกูยังไม่โดนเด้งเนี่ยกูจะคุมทีมให้ชนะให้ได้สำหรับชอนไดนะจ๊ะล่าสุดเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนชอนไดที่เมืองดียาวพาร์คเฮ้ที่กูดิสันพาร์คเนี่ยนะคือ The Special One โชเซ่มูรินโญ่นะจ๊ะไปต่อกันที่สัญญาใหม่ของจามามูเซียล่าตัวรุกทีมชาติเยอรมันของพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะยังไม่จบเว้ยทีแรกถ้าจำมันได้จะดำเซาซีตั้งแต่ปลายปีก่อนแล้วว่าจะจบก่อนช่วงคริสต์มาสสุดท้ายนี่ลากยาวมาจนตอนนี้เนี่ยนะเดินทางมาเนี่ยวันที่ 9 มกราคมก็ยังไม่จบนะจ๊ะสปอร์ตบิลในเยอรมันเขารายงานว่าบาเยิร์นเนี่ยนะยื่นสัญญาใหม่ให้มูเซียล่าเนี่ยเขาบอกว่า 5 ปีแต่ ไม่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ในสัญญาเอเย่นมูเซล่ากับมูเซล่าเองก็บอกเฮ้ยไม่ได้ว่ะสัญญามันยาวตั้ง5ปีใส่ค่าฉีกสัญญาไว้หน่อยได้ไหมสัก175ล้านยูโรก็แล้วกันนะสมมุติถ้าเกิดอยู่กันไป3ปี4ปีแล้วมันไม่ work จะได้เอาใช้กฎไอ้ค่าฉีกสัญญาเนี่ยให้ทีมอื่นได้มาซื้อตัวมูเซล่าออกไปนั่นเองนะจ๊ะแต่บาเยิร์นมองว่าเฮ้ยไอ้ค่าฉีกสัญญาแบบนี้มันเป็นอุปสรรคเพราะอะไรเกิดมึงอยู่กูไปปี2ปีเกิดมึงเก่งสุดๆขึ้นมาจากที่จะขายได้200ล้านปอนด์หรือ250ล้านปอนด์เหลือแค่175ล้านยูโรในการเป็นค่าฉีกสัญญานะจ๊ะและเงื่อนไขการปล่อยตัวตรงนี้บาเยิร์นไม่โอเคก็ง่ายๆว่าจะไม่ใส่ค่าฉีกสัญญาแล้วจามามูเซล่ากับเอเย่นบอกว่าไม่ได้ต้องใส่ไว้เผื่อฉุกเฉินต่อไปอะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะรอดูมูเซล่าเนี่ยต้องการสัญญาใหม่จากบาเยิร์นแต่ขอให้ใส่ค่าฉีกสัญญาไว้หน่อยได้ไหมล่ะเล่นไป 3-4 ปีเผื่อจะย้ายสัก175ล้านอะไรแบบนี้เนาะแต่บาเยิร์นบอกว่าไม่ได้ต่อสัญญาใหม่ให้ได้เลย5ปีเอาไปเลยแต่ไม่มีค่าฉีกสัญญาในนั้นนั่นเองนะจ๊ะก็ยังคุยกันไม่จบนะไปต่อที่อีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้สัญญาใหม่นั่นคือลามีนเด็กยะลายามาลนะจ๊ะตุรุกวัย17 ปีทีมชาติสเปนของบาร์เซโลนานะจ๊ะมีสัญญากับบาร์ซ่าถึงปี 2026 นะฤดูกาลนี้16 นัดในลาลีกายิงไป 5 ประตูกับ 10 แอสซิสต์แต่เจ้าตัวมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่หลายคนก็สงสัยเฮ้ยสัญญาเลยแค่ 2 ปีไม่ถึง 2 ปีดีเนี่ยจะต่อสัญญาหรือเปล่ายามาก็ตอบชัดเจนว่าเขาจะต่อสัญญาใหม่กับบาร์ซ่าแน่นอนและเชื่อว่าตอนนี้กำลังเจรจากันอยู่ด้วยเป็นว่าปัญหาเรื่องการเงินของบาร์ซ่าเนี่ยนะมันยังคาราคาตุงอยู่นั่นเองนะจ๊ะยามาบอกแบบนี้ว่ายาว่ายาก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะแต่ยาว่าเร็วๆนี้แหละพี่เพราะตอนนี้บาร์ซ่าเนี่ยนะคือสโมสรที่ยาอยากจะอยู่ไปชั่วชีวิตเลยอยากจะต่อสัญญาใหม่อยู่ให้นานเท่าที่จะเป็นได้เลยนะยาอยากอยู่ที่นี่แหละอยู่กับบาร์ซ่าเล่นในลาลิก้าถ้าเกิดบาร์ซ่ายื่นสัญญาใหม่มายาต่อแน่นอนเอาตามนี้นะจ๊ะรอดูแล้วกันว่าตัวรุกวัย 17 ปีรายนี้ซึ่งพุ่งพรวดทะยานขึ้นมาภายในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมและไปไกลถึงเป็นแชมป์ยุโรปกับทีมชาติสเปนรวมไปถึงได้รางวัลโกลเด้นบอยด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปต่อที่เนย์มาร์นะจ๊ะเด็กแว้นนะอดีตผู้เล่นที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยค่าฉีกสัญญาตอนบาร์ซ่าไปเปเช่ตอนนั้น222 ล้านยูโรนะจ๊ะล่าสุดอยู่กับอัลฮิลาลและเตรียมจะหมดสัญญาในช่วงจบฤดูกาลนี้และดูแล้วเนี่ยนะไม่น่าจะได้สัญญาใหม่ด้วยเพราะเผลอจะโดนฉีกสัญญาก่อนจบฤดูกาลเนี่ยเขาก็เปรยออกมาว่าอยากจะกลับไปร่วมงานกับเลโอเนลเมสซี่กับหลุยส์เดอะเชาะโซเรสเหมือนกันนะที่อินเตอร์ไมอามี่อะไรแบบนี้นะจ๊ะโดยนักข่าวนะก็ไปถามอดีตตำนานตัวอักษรตัวสุดท้ายของ3คนนี้ก็คือเมสซี่ซัวเรสแล้วก็เนย์มาร์ก็คือ MSN ซึ่งตอนนี้ M กับ S เนี่ยเล่นด้วยกันอยู่ที่อินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกานะจ๊ะเนย์มาร์ก็ตอบแบบนี้ว่าเดี๋ยวก็แน่นอนเลยนะครับบอกเลยนะโยโย่มันแน่นอนการเล่นกับพี่ซี่และพี่เลสเนบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมเนบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่เยี่ยมยอดเนบอกตรงนี้ว่านี่คือเพื่อนของเนและเรายังคุยกันตลอดเราไม่เคยเกเรและการรื้อฟื้นสามประสานมันต้องมาและเฮบอกเลยตอนนี้เราต้องเย่เย่เย่อ่ะก็ตามนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าจะกลับไปร่วมงานกันอีกครั้งหรือเปล่าสำหรับ M S แล้วก็ N นะจ๊ะ ไปดูกันที่ดิดิเยเดชองนะเทรนเนอร์คนเก่งของทีมชาติฝรั่งเศสหรือทัพตราไก่นะจ๊ะล่าสุดยืนยัน confirm แล้วว่าจะอำลาทีมชาติฝรั่งเศสหลังจบฟุตบอลโลก 2026 ที่อเมริกาเหนือนั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวคุมฝรั่งเศสตั้งแต่ปี 2012 นะแล้วก็พาฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกได้ในปี 2018 นะจ๊ะแล้วก็ชิงอีกครั้งหนึ่งในปี 2022 แต่ว่าพลาดให้กับอาร์เจนตินานั่นเองนะเจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าจะเป็นปีที่
2026นั่นแหละนะที่เดเด้เนี่ยจะออกจากตำแหน่งเพราะเด้อยู่กับที่นี่มาตั้งแต่ปี 2012 แล้วก็เดี๋ยวปี 2026 บอลโลกหนหน้าจบปุ๊บก็แยกย้ายนั่นแหละมันคงสิ้นสุดสักวันแหละนะก็ชัดเจนแล้วตอนนี้เราก็มุ่งมั่นอยู่ทุกอย่างที่ทำเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเดี๋ยว 2026 ก็ bye bye ก็คงไม่มีใครอยากให้ถึงจุดสิ้นสุดหรอกแต่ว่าเราต้องรู้ตัวว่าเมื่อไหร่เราควรจะไปเพราะนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เหลืออยู่
นั่นคือดีเดเดชองเนี่ยนะจ๊ะเจ้าตัวก็เตรียมอำลาหลังบอลโลก 2026 ซึ่งตอนนี้เต็งหนึ่งที่เตรียมรับงานนี่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจะเป็นใครนะจ๊ะนั่นแหละเทอรี่อองลีเหรอบ้าหรือไงซินดีน 4 ด่านนั่นเองนะไปต่อที่ทีมชาติเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดนีเซียจะล่าสุดตกรอบอาเซียนครับปลดโค้ชอย่างชินแทยองออกไปเรียบร้อยชาวเกาหลีใต้เนี่ยนะหลังจากทำงานในปี 2020 แล้วก็พาอินโดไปเล่นเอเชียนคัพได้ปี 2023 แล้วก็ถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติเลยนะแล้วก็ช่วยทีมเข้าถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 3 และยังมีลุ้นเข้ารอบตอนนี้ด้วยแต่เปลี่ยนโค้ชกลางทางเลยเพราะไปตกรอบอาเซียนคัพ 2024 ที่ผ่านมานะโดยแต่งตั้งแพทริกไคลเวิร์ดนะจ๊ะลูกชายของจัสตินไคลเวิร์ดนะตัวรุกของบอร์นมัธ จะบ้าแล้วไงพ่อเขานะก็รับตำแหน่งกุนซือทีมชาติอินโดนีเซียต่อจากชินแทยงเรียบร้อยนะจ๊ะโดยเขาจะดึงทางด้านของอเล็กซ์ปาสตอร์แล้วก็เดนนี่ลันซัตอดีตกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในยุคใกล้เคียงเขาเนี่ยมาทำหน้าที่ผู้ช่วยด้วยนั่นเองนะโดยก่อนนั้นเนี่ยเคยคุมอาดานาเดเมียสปอร์นะจ๊ะในตุรกีซุปเปอร์ลีกแล้วก็แยกทางกันในเดือนธันวาคมปี 2023 แล้วก็ว่างงานมาปีหนึ่งเต็มๆตอนนี้รับงานเรียบร้อยกับอินโดนีเซียนะจ๊ะปิดทางที่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะจ๊ะเปิดตัวนักเตะใหม่แล้วซึ่งเปิดยังไงไม่รู้เหมือนคนเก่าเปียบเลยคือแบงค์สุพนัทเหมือนตานั่นเองนะจะกลับสู่ทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์อีกรอบหนึ่งนะหลังจากเจ้าตัวหมดสัญญายืมตัวของ OH ลูเวนทีมในลีกเบลเยียมเรียบร้อยปัจจุบันในวัย 22 ปีเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่ดังตั้งแต่สมัยอายุ 15-16 เนี่ยก็เปรี้ยงขึ้นมาแล้วแล้วก็เป็น1ใน 60 ผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าจับตาจากทั่วโลกหรือว่า Next Generation ในปี 2019 เนี่ยนะจ๊ะเจ้าตัวขึ้นสู่ชุดใหญ่ปราสาทสายฟ้าหรือซอกกราวยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2018 ตอนนั้นอายุแค่ 16 ปีนะก็ปล่อยให้ OH ลูเวนยืมไปนะจ๊ะลงสนามในบุรีรัมย์ไปเนี่ยนะ145 นัดยิงไป 32 ประตูกับ 24 แอสซิสต์ในธุรการที่เล่นให้กับปราสาทสายฟ้าแล้วก็ถูกจารึกเป็นนักเตะอายุน้อยสุดที่ได้ลงเล่นในไทยลีกด้วยวัยแค่ 15 ปีกับ 8 เดือน 22 วันแล้วก็เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำได้นะสำหรับประตูในไทยลีกก็คือ 15 ปี 9 เดือน 24 วันนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าจะกลับมาช่วยบุรีรัมย์ในช่วงเลก 2 ของไทยลีกฤดูกาลนี้นั่นเองนะสวมเสื้อหมายเลข 21 จ้ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพฤหัสสีส้มแป้นแบบนี้นะจ๊ะหวังพวกแกจะมีความสุขกับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆเนาะแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยนะจ๊ะอีหอยหลอดนะเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตากันที่ไหนวันไหนยังไงคอนเทนต์อะไรก็ตามอวยพรพวกแกมีความสุขมากๆนะจ๊ะใครเจอเรื่องดีๆอยู่แบ่งปันเรื่องดีๆให้กับคนรอบตัวด้วยเนาะใครเจอเรื่องแย่ๆอยู่เจ๊ดำเอาใจช่วยขอให้ผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปด้วยรอยยิ้มกว้างๆกันแล้วกันนะอีหอยหลอดเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วก็มาเจอกันได้ใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ ไปเว้ย